เมื่ออาเล็ก ธีรเดชไปเชียร์ โบเมลดา ในคอนเสิร์ต Kamikazepartyreunion 2023 ยังไงไม่รู้แต่พร็อพต้องปึก ป้ายเชียร์ต้องแน่น ที่คาดผมสุดจึ้งประกาศชัดไปเลยว่า ทีมโบ จ้าความเชียร์ความคาดผมป้ายไฟความซัพพอร์ตแฟนงี้ สมเป็นผู้ชายสายคลั่งรักจริงๆ เมื่ออาเล็ก ธีรเดชไปเชียร์ โบเมลดา ในคอนเสิร์ต Kamikazepartyreunion 2023 ยังไงไม่รู้แต่พร็อพต้องปึก ป้ายเชียร์ต้องแน่น ที่คาดผมสุดจึ้งประกาศชัดไปเลยว่า ทีมโบ จ้าความเชียร์ความคาดผมป้ายไฟความซัพพอร์ตแฟนงี้ สมเป็นผู้ชายสายคลั่งรักจริงๆ เมื่ออาเล็ก ธีรเดชไปเชียร์ โบเมลดา ในคอนเสิร์ต Kamikazepartyreunion 2023 ยังไงไม่รู้แต่พร็อพต้องปึก ป้ายเชียร์ต้องแน่น ที่คาดผมสุดจึ้งประกาศชัดไปเลยว่า ทีมโบ จ้าความเชียร์ความคาดผมป้ายไฟความซัพพอร์ตแฟนงี้ สมเป็นผู้ชายสายคลั่งรักจริงๆ เมื่ออาเล็ก ธีรเดชไปเชียร์ โบเมลดา ในคอนเสิร์ต Kamikazepartyreunion 2023 ยังไงไม่รู้แต่พร็อพต้องปึก ป้ายเชียร์ต้องแน่น ที่คาดผมสุดจึ้งประกาศชัดไปเลยว่า ทีมโบ จ้าความเชียร์ความคาดผมป้ายไฟความซัพพอร์ตแฟนงี้ สมเป็นผู้ชายสายคลั่งรักจริงๆ